เออ อินอินพี่ฟิวเต้นไม่หยุดเลยเห็นไหมนะ อินก็เต้นดิ
ภาษาไทยเลยมั้ยยัง กระดงเนี่ย ภาษาไทยก็เอินกระดงติ
โอ้ รถอะไรเนี่ยฟิว
อ๋อ
รถเทรลเลอร์ขนของเหรอ เยอะมากเลย ของอินรถอะไรอ่ะ
อินซีแล้วเทเลอร์
เทรลเลอร์เหมือนกัน เออ
เทเลอร์มึงดี ต้องเอานี่ของ
ไม่แย่งกันนะไม่แย่งกันเล่นของใครของมัน
พี่เฟียวไปแล้วนะอินนะอินหนาไปนี่ ไอ้พี่ขนของขึ้นรถนี้เด้อ
เออ
ไอ้พี่มีรถสองคัน
เต็มเลย
เต็มไป
ของฟิวรถขนของเต็มเลย
อันนี้วาง พ่อ
อ๋อ
นี่ไปได้อยู่
เออโอเค
อ่างนี่
โอ้ เยอะเลย มันไปได้มันหรอพี่เดินได้มันหรอ
เหลือ
แต่เราทำมันเดินได้เดี๋ยวนี้
พ่อ อันนี้มันเหมือนลูกแปลงร่างเลย
ใช่มันเป็นรถถัง
พ่อดูสายเอง